สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งแต่วันนี้ขออนุญาตโผล่มาอยู่ในช่องของทนายบอลสักนิดนึงนะครับอ่า
ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับกับทนายบอลนะครับ ก็
อ่า
มาอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ วันนี้
มา collab มาร่วมกันให้ความรู้ดีกว่ามาแลกเปลี่ยนให้ความรู้กับเพื่อนๆกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็มี
มา collab มาร่วมกันให้ความรู้นะครับ
เอฟ ซี ผมคนหนึ่งนะครับสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องการทวงถามหนี้พอดีผมเจอผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทวงถามหนี้อะไรต่างๆนะครับเพราะว่าสำนักงานเขาได้จดทะเบียนการทวงถามหนี้ด้วยผมนะครับมี เอฟ ซี คนหนึ่งเขาสอบถามมาว่าเขานะครับเป็นหนี้อยู่กับไฟแนนซ์ไฟแนนซ์หนึ่งนะครับปรากฏว่านะครับมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์โทรมานะครับวันหนึ่งสองสามครั้งสองทุ่มสามทุ่มแล้วยังโทรอยู่เลยเนี่ยแบบนี้มันสามารถกระทำการได้ไหมครับในทางปฏิบัติเนี่ย
เออคือนะครับตามการทวงหนี้ตามพรบทวงถามหนี้นะครับซึ่งกรณีที่เป็นเจ้าหนี้ที่ได้มีการจดทะเบียนไม่ว่าจะเป็นแบงก์ไฟแนนซ์หรือว่าบุคคลธรรมดาที่ได้มีการจดแจ้งไว้กับทางจังหวัดว่าให้กู้ยืมเงินเป็นปกติธุระหรือเกี่ยวกับสถาบันทางการเงินนะครับก็คือการทวงนอกเวลาหรือการทวงกับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตัวเจ้าเจ้าหนี้ไอตัวลูกหนี้นะครับก็ไม่สามารถกระทำได้นะครับเพราะว่ามันจะผิดพรบทวงถามหนี้นะครับพศสองห้าห้าแปดก็คืออ่าทวงหนี้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตัวลูกหนี้ไปทวงกับพ่อแม่ไปทวงกับเพื่อนร่วมงานไปทวงกับเจ้านายแบบนี้ถือว่าผิดและก็เวลาในการทวงหนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ อืมอันนี้สำคัญ
อ่าเวลาในการทวงหนี้ก็คือตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะครับก็ก็ก็คือสามารถทวงได้ในห่วงเวลานี้นะครับนอกเหนือจากนี้ไม่สามารถทวงหนี้ได้เพราะว่าก็จะผิดเหมือนกันผิดเหมือนกัน
ครับ
ส่วนการทวงถามหนี้ที่มีการข่มขู่ประจานทำร้ายร่างกายอะไรพวกนี้หรือทำลายทรัพย์สินแบบนี้ก็มันโดยหลักมันก็ผิดอยู่แล้วนะครับ
อ๋อมัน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 ผิดกฎหมายอาญาอยู่แล้วครับมันไม่สามารถทำได้ไปทวงเขาไปทำลายทรัพย์สินเขาไปทำร้ายเขาเนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว
อ่ามันมันผิดกฎหมายอาญาอยู่แล้ว แล้ว แบบนี้ แบบนี้ก็ไม่ได้ผิดอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นการเปิดเผยเรื่องหนี้ของลูกหนี้ให้บุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องทราบคล้ายๆกับเหมือนเป็นการไปประจานอ่าไปบอกว่าเอ้ยนี่คนนี้เป็นเป็นหนี้ฉันนะเป็นหนี้ฉันนะอ่า
ใช่ครับอ่า อืม อ่า
อ่าคนนี้เนี่ยติดหนี้ไฟแนนซ์เท่านั้นเท่านี้นะแบบนี้
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนผมเคยผมผมเคยมีลูกลูกลูกความมาปรึกษากรณีเช่นนี้แบบว่าประมาณว่าพวกไฟแนนซ์พวกอะไรพวกนี้แหละโทรหาเราไม่ติดโทรไปที่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเออนางสาวโกอ่ะเป็นเป็นหนี้ไฟแนนซ์ค้างอยู่สามงวดอ่ะผู้ใหญ่บ้านช่วยไปตามให้หน่อยแบบนี้ก็แสดงว่าไม่ได้
ไม่ได้ อ่า แบบนี้ก็ไม่ได้ครับ
เพราะว่าผิดพรบทวงถามหนี้และมีข้อห้ามอื่นอีกไหมครับ
ใช่ครับ อ่าข้อห้ามอื่นก็คือการส่งอ่าไปรษณีย์
ส่งไปรษณีย์ยังไง
อ่าเปิดผนึกให้ให้คนทราบว่าเออเนี่ยคนเนี้ยเป็นหนี้นะการส่งไปรษณีย์ต้องเป็นการส่งแบบมิดชิดั
เปิดผนึก อ๋อ ล บๆอ่าเช่นว่าถ้าเกิดส่งไปรษณีย์แบบว่ามันมีไปรษณีย์บางประเภทนะครับเพื่อนๆที่ว่ามันไม่มีซองอ่ามันมีข้อความปิดอยู่ด้านหน้ามีแค่นิดเดียวอ่าถ้าเกิดระบุเลยว่าเป็นจดหมายทวงถามหนี้แบบนี้นะครับแสดงว่าไม่สามารถทำได้แต่ถ้าเกิดเป็นซองปิดผนึกชัดเจนอาจจะระบุว่ามาจากบริษัทโตโยต้าลิสซิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้อันนั้นไม่ผิดกฎหมายอ่า
ลับๆนะครับ อ่าใช่ ใช่ ไม่สามารถทำได้ ใช่ ใช่ใช่เออก็จะมีส่วนของอ่านะครับอ่าโทษนะครับโทษก็คือจะมีโทษจำคุกไม่เกิน
โทษ
ห้า ปี หรือจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท อ่า หนึ่งแสน บาทถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
อันนี้เอาเรื่องเลยนะครับสำหรับโทษจำคุกแล้วก็โทษปรับเนี่ย
ครับ โทษเยอะโทษเยอะ
ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเกิดได้รับโทรศัพท์จากพวกไฟแนนซ์พวกอะไรพวกนี้เช่นว่าวันนี้สองครั้งสามครั้งไปต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถบันทึกวิดีโอไว้บันทึกเสียงไว้อะไรต่างๆได้ถ้าเกิดเขามีการข่มขู่โทรมานอกเวลาต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถดัดหลังเขาได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้นะครับเหมือนที่ผมบอกว่าเป็นหนี้นะเราก็ต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับผมไม่แนะนำว่าให้คนเบี้ยวหนี้แต่ทั้งนี้นะครับเจ้าหนี้ก็ต้องอยู่ในขอบเขตด้วย
โดย ถูกต้องครับ ถูกต้องใช่ครับ แล้วก็หากมีเรื่องราวเกิดขึ้นตามที่ผมกล่าวมานี้ก็คือมีการทวง อ่า
ทวงหนี้ที่ผิดกฎหมาย
ทวงหนี้ ใช่ ก็สามารถไปแจ้งความ
ครับ
ที่ สถานีตำรวจ
ใกล้บ้านได้เลย
ท้องที่ใกล้บ้านได้เลยนะครับ
และแบบนี้เมื่อกี้นะครับที่ เอฟ ซี ท่านนี้ถามผมมาเขาเป็นกรณีที่ว่าไฟแนนซ์ทวงถามมาแล้วถ้าเกิดเป็นชาวบ้านกับชาวบ้านล่ะอ่านางกอมายืมเงินนางขอแบบเนี้ยแล้วทีนี้นางขอทวงได้วันละกี่ครั้งทวงได้เวลายังไง
ครับ อันนี้ก็สามารถทวงได้แต่ต้องอยู่ในขอบเขตแต่ก่อนอื่นขอบอกเลยว่าการเป็นเจ้าหนี้นะครับก็ต้องเป็นเจ้าหนี้ที่ได้รับรองจากกฎหมายก็คือมีการจดทะเบียนมีการจดแจ้งว่าเป็นเจ้าหนี้เราปล่อยเงินกู้เป็นปกติธุระแบบนี้ก็ถือเป็นเจ้าหนี้ตามพรบทวงถามหนี้
ครับ
แต่ถ้าหากเป็นการให้ยืมเงินแบบเพื่อนให้ยืม
อ่า
ให้ยืมแบบ
เดือดร้อนมามาขอพึ่งเราเลยเนี่ยอ่า
แบบนี้นะครับ ก็ทวงได้ภายในขอบเขตเหมือนกันก็
แต่อาจจะไม่มันไม่ถึงกับฟิกว่าวันละแค่หนึ่งครั้งต้องเวลานี้อาจจะทวงหลายครั้งด้วยแต่หลายครั้งได้แต่ว่ามันต้องอยู่ในขอบเขตใช่ไหมเพราะว่าบางบางกรณีเนี่ยถ้าเกิดเราไปทวงกับเจ้านายเขาเนี่ยเราถ้าเกิดเป็นชาวบ้านกับชาวบ้านเนี่ยเราไปทวงกับเจ้านายเขาเนี่ยมันอาจจะพอทำได้แต่ถ้าเกิดไปทำจนเขาเดือดร้อนรำคาญเนี่ยเป็นยังไง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ แบบแบบนี้มันก็ไม่ได้มันถือว่าเป็นการก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญอ่ะ
ไม่ รำคาญกับผู้อื่นซึ่งซึ่งนายจ้างคนนี้อาจจะไปแจ้งความกับตัวเจ้าหนี้ได้ถ้าเกิดเขาเดือดร้อนรำคาญอ่ะแม้ว่ากฎหมายมันจะไม่ได้ฟิกซะทีเดียวและถ้าเกิดอย่างนี้ล่ะถ้าเกิดผมเป็นเจ้าหนี้เนี่ยลูกหนี้มายืมเงินผมนะครับสมมุติว่ามีอ่านายคนหนึ่งชื่อนายทนายไอ้มายืมเงินผมนะครับทีเนี้ยผมไม่ได้เงินคืนสักทีผมไปโพสต์ประจานได้ไหมว่าไอ้ทนายไอ้ขี้โกงอ่าเบี้ยวหนี้ไม่ยอมจ่ายเลวทั้งโคตรแบบเนี้ยผมสามารถทำได้ไหม
ใช่ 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 ใช่ครับ ใช่ อ่าแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทยิ่งถ้าโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดีย เฟซบุ๊ก อะไรพวกนี้ก็จะอ่าผิดเข้าข่ายหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
โฆษณาตามมาตราสามสองแปดนะครับมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน
ชัดเจน
สองแสน บาทนะครับซึ่งโทษอัตราโทษพวกนี้ค่อนข้างหนักเลยนะครับ
ใช่ครับ
แนะนำว่าถ้าเกิดเป็นหนี้เป็นอะไรเนี่ยไม่อยากให้ไปประจานลูกหนี้เด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าผมนะครับอยู่ทั้งฝ่ายที่ว่าฟ้องอีกฝ่ายหนึ่งที่ประจานเราแล้วก็อยู่ทั้งอีกฝ่ายหนึ่งที่ว่าโดนลูกหนี้ฟ้องมาเช่นกันนะครับซึ่งคดีพวกนี้พอขึ้นสู่ศาลนะครับมันต้อง เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าทนายเสียค่าเสียหายเสียค่าประกันตัวอะไรต่างๆมากมายนะครับผมอยากให้ทวงกันอยู่ในขอบเขตมากกว่าบางกรณีนะครับแม้ว่าลูกหนี้จะเขียนระบุไว้ในสัญญากู้ยืมเลยว่าถ้าเกิดเบี้ยวหนี้ให้ประจานลงเฟซได้ยังทำไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการขัดต่อขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
อ่า
อ่าบางเคสก็อาจจะจากที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยเป็นโจรเนี่ยก็กลับกลายมาเป็นจำเลยซะเองอ่าใช่
ใช่นั่นแหละ สมมติ <laughs> ง่ายๆเลยผมเคยเจอนะครับเจ้าหนี้เนี่ยให้ยืมเงินไปแค่สองหมื่นปรากฏว่าลูกหนี้ลูกหนี้นะครับของผมเนี่ยยังจ่ายเป็นปกติเลยจนถึงงวดสุดท้ายเหลือแค่
อืม
หนึ่งพัน บาทนัดจ่ายกันวันเสาร์ปรากฏว่าวันพฤหัสโพสต์ประจานแล้วลูกหนี้ไม่ใช่ว่าเขาหัวหมอนะครับแต่เขารักษาสิทธิ์ทางกฎหมายนะครับเขาทั้งแจ้งความเขาทั้งจ้างให้ผมไปฟ้องคดีนะครับปรากฏว่านะครับเงิน
ใช่ครับ
หนึ่งพัน บาทนั้นก็ไม่ได้นะครับต้องมาเสียค่าเสียหายให้ผมรู้สึกว่าเคสนั้นประมาณ ห้าหก หมื่นนี่แหละครับอ่า
เสียค่าปรับด้วย
ไม่ไม่มันไม่ไม่คุ้มเลยนะครับอ่ามีอะไรจะฝากกับเพื่อนๆบ้างไหม
อ่าเมื่อมา ในช่องนี้ของทนายปวีณแล้วนะครับผมก็ ฝากช่องของกับผมด้วยนะครับอ่าช่อง อ่าทนายบอลนะครับ
ทนายบอล search YouTube search Facebook หรือว่า search TikTok เนี่ยเจอแน่นอนครับทนายบอลเนี่ยเพราะว่ายังไงติดตามผมแล้วนะครับบางทีสอบถามผมมาทางช่องแชทอะไรต่างๆเกี่ยวกับปัญหากฎหมายเนี่ยผมอาจจะตอบไม่ทันนะครับก็อาจจะไปหาช่องทนายบอลได้อ่าทนายบอลเนี่ยเขาแจกเบอร์โทรด้วยนะครับผมเนี่ยขี้เหนียวผมไม่แจกเบอร์โทรอันนี้โทรถามได้นะครับ
ทนายบอล ครับ ครับ ครับผมปรึกษาได้ตลอดครับ
อ่าโทรถามได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับคนนี้แต่ของของผมเนี่ยผมไม่ได้เล่นตัวนะครับแต่ว่าวันหนึ่งแชทนะครับอาจจะเป็นร้อยหรือผมไล่ตอบไม่หมดจริงๆนะครับอย่าลืมกด
ครับ ครับ
subscribe กดติดตามช่องทนายบอลไว้แฟนเพจทนายปวีณแฟนเพจทนายบอลแล้วก็
ครับ
TikTok ทนายปวีณแล้วก็ TikTok ทนายบอลด้วยนะครับผม
ครับผม
วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Teguh Palepi.